NISSAN SYLPHY หนึ่งจุดหก วี คันนี้เสนอราคาต่อสดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท หรือลูกค้ามีประวัติการผ่อนผ่อนดีผ่อนตรงเอาไปเลยฟรีดาวน์และจัดดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือนให้ลูกค้าอีกเอาไปเลยคันนี้ผ่อนที่ สี่พัน กว่าบาทนะจ๊ะ คันนี้บอกเลยอ่ะแนะนำตัวกันหน่อยละกัน สวัสดีครับ พบกับผมวันนี้เซลปายนะครับ วันนี้เซลปายจะมาแนะนำรถ NISSAN SYLPHY หนึ่งจุดหก วี คันนี้เนาะจ้าบอกเลยเป็นรถ segment ที่แบบว่าคนนิยมด้วยเป็น city car ที่นิยมรุ่นหนึ่งเลยนะจ้าบอกเลยปะพาดูหน้าหน้าของ nissan หนึ่งจุดหก วี ตัวนี้เป็น NISSAN SYLPHY นะจ๊ะขออนุญาตพูดผิดพูดถูกนิดนึงเนาะตัวนี้เป็นโคมไฟหน้าฮาโลเจนโคมไฟหน้าฮาโลเจนพร้อมไฟ แอล อี ดี นะจ๊ะตอนนี้ไฟมี แอล อี ดี ให้นะจ๊ะบอกเลย กระจกนงกระจังหน้านี่เป็นโคมงโครเมียมหมดแล้วนะจ๊ะน่ามีแอบไฟตัดหมอกให้ดูนี่ ไฟตัดหมอกนะจ๊ะบอกเลย สวยครบคัน มา มาดูที่ล้อ มาดูที่ล้อ ล้อตัวนี้เป็นล้อมาจากโรงงานเลย ล้ออัลลอยขอบ สิบห้า นะจ๊ะ รัดยาง Bridgestone ปี ยี่สิบเอ็ด ให้เลยตัวนี้บอกเลยว่าแจ่มๆขับออกไปเลยคันนี้ ไม่ต้องทำอะไรเลยเปลี่ยนยางให้หมดเลยสี่เส้นมา ข้างๆ กระจกมองข้าง กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะจ๊ะ บอกเลยตัวนี้ป่าเปลี่ยวมาก นี่นี่นี่แอบดูมือจับ มือจับมีระบบ Keyless Start Engine ด้วยนะจ๊ะ ก็คือระบบ Smart Keyless ก็คือสามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้เลย ไม่ต้องเอากุญแจหมุนกดล็อกอะไร สามารถกดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะจ๊ะ บอกเลย มานี่ แถมหน้าต่างหน้าต่างขอรีวิวนิดนึง เพราะว่าตัวนี้ดูพรีเมียมมาก แอบติดแถบโครเมียมมาให้ด้วยนะจ๊ะ โอ้โห มาจากโรงงานนี้เราไม่ได้ติดเพิ่มจ้ะ มาจากโรงงานเลย Sylphy ตัวนี้ บอกเลยว่าแจ่มๆ มาดูด้านหลัง นิดหลังนี่คือเราจะไม่เห็นเลยสัญลักษณ์ของ Sylphy จะเขียนบอกรุ่นเลยตัวนี้ Sylphy แล้วนี่ก็จะเป็นโลโก้ nissan นะจ๊ะแถบโครเมียมตรงนี้ก็มาพร้อม แล้วมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้ด้วยไม่ต้องกลัวชนแน่นอนนี่สองจุด สวยๆไปะพาชมรอบคันแล้วก็พาไปดูข้างในก่อนละกัน ข้างในอยากจะบอกว่าดูเป็นผู้ใหญ่มาก สวยมาก <coughs> มา มาถึงครั้งแรกก็จะเห็นพวงมาลัย multifunction เลยนะครับผมตัวนี้ก็อาจจะหมุนนิดนึงนะ เปลี่ยนเพลงอ่าเปลี่ยนเพลงอะไรขึ้นตรงนี้ก็คือพวงมาลัยได้เลย ไม่ต้องไปแตะต่อหน้าจอนะจ๊ะบอกเลยตัวนี้บวกลบเสียงก็คือพวงมาลัยได้เลยแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ออโต้ด้วยปรับได้เลย สามารถแอร์ออโต้ปรับแรงลมแรงอ่าความเย็นแอร์นี่คือปรับได้หมดเลยแต่จะเป็นออโต้ด้วยนะจ๊ะตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้เกียร์ออโต้นี่ก็แบบว่าโหขับง่ายเนาะแล้วก็มีแอบกึ่งหรูๆให้นึงดูให้ดูความเป็นผู้ใหญ่นิดนึงกึ่งลายไม้เนาะตัวนี้นะจ๊ะปะพาดูห้องเครื่องกันหน่อยเลยว่าจะสวยเนียบขนาดไหน ห้องเครื่องอยากจะบอกว่ากริบกริบเลยคันนี้ รถพึ่งมาใหม่ ห้องเครื่องแบบว่าสวยมากสวยมากบอกเลย มาห้องเครื่อง มา มาชมภายในของ NISSAN SYLPHY หนึ่งจุดหก วี คันนี้บอกว่าใหม่กริบมากๆเลย เพราะว่ารถคันนี้เพิ่งลงแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้ว สามารถขับออกจากเต็นท์เราไปได้เลย เพราะว่าเรามีการดูแลหมดว่าจะเป็นเรื่องแบตเตอรี่แอร์อะไรคือเราเช็คให้หมดเรียบร้อยแล้วนะจ้ามาดูความใหม่รถคันนี้ไม่มีการชนหนักชนแน่นอน ถ้าเกิดมีการชนหนัก เรามีการรับประกันจากศูนย์แน่นอนนะจ๊ะถ้ารถมีปัญหา ปะ ขอเน้นราคากับโปรอีกนิดนึงแล้วกันเนาะเผื่อใครสนใจ NISSAN SYLPHY คันนี้เพราะว่าเป็นรถที่น่าเล่นดูเลยคันหนึ่ง มา NISSAN SYLPHY คันนี้ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก วี นะครับ ราคาตัดสดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะ หรือว่าใครบางคนอยากได้ฟรีดาวน์มาเช็คเครดิตได้ ลูกค้ามีประวัติการผ่อนไม่ว่าเป็นผ่อนบ้านผ่อนรถ กู้บัตรเครดิตบัตรเครดิตผ่อนดีผ่อนตรงเกินหนึ่งปี สามารถดันฟรีดาวน์ได้เลยนะจ๊ะคันนี้แล้วก็เอาดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือนแรกเอาไปเลย สี่พัน กว่าบาทครับผม โอเคเนาะเดี๋ยววันนี้ปายกับรถคันนี้ขอตัวลาไปก่อนละกัน อย่าลืมสาขาของเรามีอยู่สองสาขานะครับ สาขาแรกที่ปายยืนอยู่นี้อยู่ที่จังหวัดสระแก้วอำเภออรัญประเทศทางไปโรงเกลือนี่เองเนาะอีกอีกอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีบ้านเก่าซอยสิบสองอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะจ๊ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้เรา สมชายคาร์เซ็นเตอร์ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวแล้วก็ขอฝากเบอร์โทรอีกเบอร์หนึ่ง เบอร์ร้านนะจ๊ะหรือว่าเป็นเบอร์ส่วนตัวของปายเองที่ว่า ศูนย์ หก สี่ สอง สี่ สอง ห้า สาม สอง หกนั่นเองเนาะโอเค วันนี้ปายขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับฝากรถคันนี้ไว้ในอ้อมกอดของลูกค้าด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ